สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ปารีสนะคะ ฝรั่งเศส ตอนนี้ก็มาหอ โอ้ย มาหอหอละค่ะ <laughs> หอ หอ หอไอเฟล โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกพึ่ง ฝนตกเพิ่งแดดออกค่ะ นี่นักท่องเที่ยวก็เยอะมาก โอ้ยเขาแอบคุณนะ อืม แต่ว่าเราก็สิไปหาซุ่มสีสมน้ำ น้ำกันเนาะเออเขารออยู่เนาะ <laughs> ไปค่ะ
ฮัลโหล ปารีส สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้กุ้งพามา เบิ่งหอไอเฟลที่ กรุงปารีส ฝรั่งเศสค่ะทุกคน ขอบอกว่าคนเยอะมากๆเลยค่ะ สมาชิกของเราค่ะ ขอบคุณสำหรับเจ้าภาพพี่ออนะคะ พากุ้งมาเที่ยว ดูหอไอเฟลค่ะ แล้วก็พี่เต๋า ดีเจเต๋าสุดหล่อของเราจ้า หลังจากที่ฝนตกไปนะคะ ฟ้าก็สว่างให้เราถ่ายรูปกันเลยทุกคน วันนี้พี่ๆนะคะ มาดาม มาดามแอน มาดามออนะคะ พากุ้งทัวร์ ดูกรุงปารีสค่ะ สถานีต่อไปจ้า ประตูเมืองค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็คนเยอะเช่นเดียวกันกับหอไอเฟลค่ะ แต่จะลำบากในการถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เพราะเราต้องเข้าไปถ่ายที่กลางถนนนะคะ แต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเราเลย มาที่นี่ต้องระวังกระเป๋านิดนึงนะคะ เพราะนักท่องเที่ยวมาจากหลายที่ มีทั้งคนดี และคนไม่ดีค่ะ เราต้องระวังกันนิดนึงจ้า ปารีสยังมีที่เที่ยวเยอะแยะเลยค่ะทุกคน เราไปกันต่อเลย สถานีต่อไปนะคะ เราจะแอบแอบไปถ่ายรูป กับหลุยส์วิตตองค่ะทุกคนค่ะ แต่ไม่เข้าไปซื้อนะคะ เพราะมันแพง
มากันเลยนะคะ
มากะอง มากะอง
เดินมาเรื่อยๆถึงแล้วค่ะทุกคน แบรนด์ดังจ้า หลุยส์วิตตองค่ะ อลังมากๆเลยทุกคนค่ะ
อ่ะฮะ อะไรนะคะ
กระเป๋าอ่ะพวกกระเป๋าแบรนด์อะไรเนี้ยเขาผลิตแต่ว่าคนฝรั่งเศสเขาผลิตแต่ว่าเขาไม่ค่อยใส่
กระเป๋า ก็มีแต่คนทางอื่นมาซื้อจังสิเนาะค่ะ
มีแต่ต่างชาติ
เพราะว่ามัน
มันอันตรายสำหรับเขาแล้วมันสิ้นเปลือง
ถือว่ามันเป็นแบรนด์ดังเนาะ ว่าเขาไม่ค่อยใช้
แบรนด์นี่อ่ะ
ที่นี่ ก็จะ คนทางอื่นคือเฮาจังสิล่ะเออ แพง
แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ระดับโลกค่ะทุกคน กุ้งได้มาเห็นก็อลังมากๆค่ะ นี่คือกระเป๋าหลุยส์ วิตตองค่ะ หลังจากที่ เดินชมนะคะ แบรนด์ดังต่างๆแล้ว เราก็มาซื้อของฝากกันค่ะทุกคน ณ บริเวณแห่งนี้ค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำหอมค่ะ เขาบอกว่าน้ำหอมฝรั่งเศสเนี่ยสุดยอดมากค่ะทุกคน หลังจากเราซื้อของฝาก ซื้อน้ำหอมเสร็จแล้วค่ะ เราก็เดินมาที่ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์ค่ะ สถาปัตยกรรมของกรุงปารีส โบราณอีหลีค่ะพี่น้อง ไปดูกันเลยจ้า ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของกุ้งนะคะ ที่ได้เดินทางมากรุงปารีส และได้มาสัมผัสบรรยากาศเดิมๆ มันยังตราตรึงอยู่ในหัวใจเลยค่ะว่า มันสวยงามมากๆทุกคนขอบอก น้ำตาจะไหล หลังจากพี่ๆพาเที่ยวรอบกรุงปารีสแล้วค่ะทุกคน ก็เหนื่อยมากๆค่ะ ร้านของพี่ออค่ะ ธิดาพญาแล หรือเซเว่นเมืองปารีสนั่นเองค่ะทุกคน <laughs> มีของเยอะแยะไปหมดนะคะ ของไทย มาม่าปลากระป๋อง ของใช้ของกินทุกอย่างค่ะ ของไทยค่ะทุกคน และมีอาหารตามสั่งให้ลูกค้าที่อยากกินแบบเป็นจานด่วนด้วยค่ะ ใครที่อยู่ในกรุงปารีสก็สามารถไปแวะอุดหนุนพี่ออของเราได้นะคะ ร้านธิดาพญาแล เซเว่นเมืองปารีสพี่น้อง วันนี้พี่ออก็โชว์ฝีมือตำส้มตำ อาหารอีสานบ้านเฮา อิ่มมากๆเลยค่ะทุกคน อิ่มแล้วเราก็จะแยกย้ายกันค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามคลิปของเราในวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ